เราเห็นอย่างบาบาร่าเป็นคานปืน
そんなに時間はかからないと思います。
ไม่เห็นอะ
受けてください。
เนี่ยบาบาร่าเปลี่ยนจากกระบอกเป็นปืนแล้ว
มันควรแล้วล่ะ เกมหลักมันเป็นปืนดิ
ปืน
มึงล้อเล่นมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยยิงให้เหลือลูกหนึ่งแล้วก็ตั้งปืน
อะตามจริง
เป็นไร
ยังไม่ปืน มันปืนกันต้นเกมเท่านั้นแหละไอ้สัตว์ท้ายเกมแล้วก็เอาไม้กอล์ฟมาไล่หวดก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วมันของสีเขียวโง่ๆยังไล่หวดคนตายทั้งแบบนี้
ก็มันเป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยมาอาวุธที่ร้ายแรงอ่ะหนึ่งในนั้นคือไม้กอล์ฟนี่แหละ เราหาที่นั่งสงบของเราเนี่ย
We will then resume our next experiment. Let there be glory to the pawns who reach the end of despair.
เกิดไกลด้วย
The experiment will now begin.
เกิดไหนนี่
Satellite radar activated.
Look for the materials you need here.
โอ้พิซซ่าฮัท
Find the materials you need here.
แล้วลงตะคูต่อไง ได้จะชี้อะ ที่ลงเยอะแยะ
使えそうなものないかな。
กดเก็บของของเข้าจบ
壊れてしまったらもったいないですよね。使えそうと言っていいものなのでしょうか。
ของตีน ก็เราเบื่อนะ
つまらない才能ですが、それでも使えそうなものができました。それでも少し改良しました。つまらない才能ですが、それでも使えそうなものができました。使えそうなものないかな。最初にしてはいい出来だと思います。
ห้าไปเช็ค ในที่ที่คนลงเยอะมาก
誰かにプレゼントしても恥ずかしくはないんじゃないでしょうか。
แล้วมีคนอยู่อีกโอ้ยกูละเหนื่อยใจวะแล้วต้องคน
少し埃が溜まってますね。
ไฟแช็กกลับมาคาดแคนอีก
なんとか素材は集まったようです。このくらいなら
Cook something over the campfire. It will help you restore health.
ด่านั่งรังแกคนเนี่ย
それでも少し改良しました。
มันห้องเท่ากันไอ้เหี้ย
เท่ากันก็ไม่มีทางชนะมันอยู่ดีป่าวะ
見落としてしまうところでした。船が出入りしそうではないですね。
ตามจริงชนะได้จริงเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
隠れられそうな場所が多いです。
แต่อะดรีนาลีนด้วยไอ้เหี้ย
ไม่มีทาง
A subject has been terminated.
ชนะยากมากอ่ะเจอธดาต้นเกมตัวอย่างนั้น
食べ物や何か役立ちそうなものがたくさんありますね。
ตัวละครอย่างนั้น เอาอะไรชนะวะ
木の枝を
กลัว
ตัวอย่างบ้า
踏まないように注意しましょう。
มีเพื่อนถอยแล้วกัน
ใช่
残念ですね。
ขัดจากับใครไม่รู้อีกคนหนึ่ง
แล้วพูดว่าที่ตรงนั้นมันควรเป็นห้องฉันไม่ใช่แกเคนเนต
อ๋อ
มันเมียมาตามพวกกลับบ้านนะ
อืมปาดโดดพอดี
少しで十分です。
ครับ
มันทันแต่มันไม่ค่อยคุ้มไง
ตีกายยะกู
A subject has been terminated.
消防車が行き来するためには、これくらい広い道路が必要だと思います。位置をよく覚えておく必要がありますね。
วิ่งตีนมี่นู่นเลยอ่ะ เก็บมาเพิ่มเนาะ ไม่มีมีดแล้วท่านเนี้ย ขึ้นไปที่อื่นเลย
วิ่งขึ้นไปกันได้
ここで働いていた方たちはどうなったのでしょうか。
มีคนจองพิซซ่า
มีมากตรงนี้เอาไหม
奥に何かがあるなら出てきてください。
A meteorite just collided.
เก็บแบตเตอรี่มีคนโอ้โหมีคนเพีย ตั้งใจฟาร์มเถอะ
You can now purchase items at the kiosk.
เอ๊ะทำไมกูกระตุกจัง
使えそうと言っていいものなのでしょうか。
ก็ ถ้าเกิดมีอาการเพราะว่ามันเป็นที่เกมเพราะกูก็มีเหมือนกัน
มีบ้าง
แต่เดินอยู่กระตุกอะ
ใช่
FPS กู drop ไอ้เหี้ยเหลือ80 เงี้ย
使えそうなものないかな。
จากมันวิ่งร้อยๆไงมันเห็นชัดอะ
กูก็เป็นที่เกม
คือมันรู้แล้วว่ามัน drop
服に油がついたら困ります。ここは気をつけてください。少し
ว้าวมีคนซื้อข้อง
心配にすることではないようですね。
มันยอมตายเพราะมันรู้ว่ามันยังไม่ตายจริงไง
แล้วของมันได้ตกนะ ผมก็จริงวะ
痛みを感じる。もう出ません。
ครับ
เอ้า
เขาสับทิ้งเขาสับทิ้ง
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
Use your down skills to overcome your current situation.
เฮ้ย แล้วทำไมตัวมันเดินอ่ะหยุดกดหยุดเดินมันแล้วนะ
เอานี่ก็ได้มั้ง ใกล้เลย
มีคนนะ
แต่ไม่มีของนะ
The last
โอ้ย
มีของคืออะไรวะ
ไม่มีของสู้เหรอ หรือมีอะ
เออเออ
คงต้องซื้อแหละ
You've entered the battle zone.
ทันเปล่า 20
The battle will begin soon.
จะทันเหรอวะ นี่ต้องนั่งพักอีก
ไม่ทันก็ไม่เป็นไรรออยู่นะ ใครมันคาบของวะ
กู
A new area
ขาวก่อน
ข้าวเอาเลย
Congratulations on
มันอันนี้หยิบอุกกาบาต
Don't forget your reward.
อุกกาบาตหายากหยิบไปก่อนเลยก็ได้
Oh, that's a special material. I'll recommend you an item so you can make it.
毎日磨かないといけませんね。
Congratulations on surviving the battle zone. I already saw that coming, though.
อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยตามจริง
使わせていただきます。
Nice. You found a special material.
Craft a strong item with them.
何かを作ることは好きだったのです。
Alpha will be here soon.
เฮ้ย อาเคน
มิดใช่
เฮ้ย
เปล่าไม่ใช่ใช่เปล่า
มันใช้ได้อ่ะ งั้นจะ
จะทำแค่นเลย
ใช้ได้
ซื้อเลยดีกว่า
ใช้ก็ทำไม่ใช้
กำลังคิดว่าจะซื้อทำชุดเลยดีไหมวะทำชุดไปเลยแล้วกันนะ
ไม่ใช้กลัวมาทำเพื่อกันนั่นแหละ
毎日磨か
เฮ้ยแต่ได้นี่มันนะ บีคอน
Alpha will appear shortly.
mobile banking เยี่ยมไปเลย
บาทครับ
僕の受けてください。
เอาไปก่อน ใช้
โอ้คิดพวกบาทตอนนี้ถ้าว่ากูไม่ได้สำคัญเลย
ก็ยังพอได้
ไม่
อาวุธมันเป็นส่วนสุดท้ายของตัวคอนแทงอยู่แล้ว
ここで戦ったら靴の中に砂が入り
ก็เพื่อนเลยใครจะใช้
แต่ถ้าไม่มีใครใช้กู
そうです。
แต่จริงๆต้องให้โจ ห้องให้โจเดี๋ยวโจทำอะไร
ちゃんとした住宅もあるのですね。
It seems like the meteorite will fall nearby.
ไอ้แต่
Careful with your head.
ศึกษา
東京はありません。
ศึกษานี่ใช้แค่รองเท้า
ก็มา
จริงเซ็ตมันไม่ได้เปลี่ยนมาด้วยแหละเพราะมันไม่มีเซ็ตสำรองปุ๊บแม่งจะขา
少し集中を。
ตอนค้าง
ห้องเดิมก็ไม่รู้ว่าห้องแก้หรือเปล่า
คน
A meteorite will fall soon.
คือข้องไหวเปล่าวะ
จะขึ้นวันที่3แล้ว
隠れられそうな場所が多いです。切り落とします。
A new area has been restricted.
อ้าว นี่ก็เกลี้ยงอ่ะดิ
Rapid reconstruction is no longer available. Test subjects can no longer be revived. A subject has been terminated.
残念ですね。
A subject has been terminated.
Kill the final team and be the last team standing.
เฮ้ยเฮีย
おかげで
ไม่มีเนต
เหลือสองทีมกูเลยจะเชื่อ what the fuck
What the
全員倒しました。これで一休みできそうですね。
what <laughs> เฮ้ย
อะไรเหรอวะ
เฮ้ยอาเคนอาเคน
เราลบ
Did you get any special material?
เราลบไปสองทีมมีใครใช้เอาเลยเจ้าชาย
อาเคนอาเคน
Well with it.
ไม่ได้จ่ายแล้วมึงจะให้ชื่ออะไรเยอะแยะ มันจะขาบเลือดแล้ว
ทำไมกันดีอยู่ไม่เที่ยวนะ
มันก็มีทำข้องอ่ะมันอยู่ในทีสุดท้ายอะไรวะเนี่ย
ましたね。
เดี๋ยวก่อน
おかげで助かりました。
เกิดอะไรขึ้น
เราลบไปสองทีมนี่
เคยตีที่เราไม่เคยเจอลีออนตีลีออน
เคยเจอนี่ว่า
อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ที่ไอ้ซันไปตอนแรก
มามันมา
ครับห้องทันมันเนี่ยกูครับห้องกูจะเดินไปทันมันเนี่ย
Found a special material? Use it to craft a powerful item.
だらけです。
มาแล้วเฮียมาเอา
แป๊บนึงแป๊บนึงรอก่อน
食べ物や何か役立ちそうなものがたくさんありますね。
มาคนเดียวปะ
มาเพื่อน
มาครบมาครบ
มันแยก
จะดีมีคนเดินคนเดียวด้วยเหรอ
毎日磨かないといけませんね。
Only one team left until victory.
切り落とします。
หลาถอยก่อน ค่อยๆยื้อไป โอเคลีออนตาย เนี่ยลีออนของแท้เลย เอ้ยขัดจาอย่าไอ้นี่ดิ
避けられないわ。
ตายคาจาตาย
少しで十分です。
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยเอ้ยเราไม่ได้25%
靴を履いたまま入ってもいいのでしょうか。
คนอันติเราไม่ได้
ยังไงยังไงตรงนั้น เดี๋ยวนี่เฝ้าตรงนี้ไว้ให้
ไอ้พวกเล่นเป็นน่ารำคาญทุกใจ
A subject has been terminated.
วิน <laughs> โอ้ยเราจะไป3 คืนนะตายหมดเลย
ไอ้เหี้ย จบไป3 วันเหี้ยอะไรวะเนี่ย
今日はこれで
ไอ้เหี้ย
剣を血で汚すことはなさそう です
What the fuck
เนี่ยเมื่อวานกูเจอไอ้นี่เก่งโจไอ้แฟดเนี่ยไอ้แบบหนึ่งซ่าไป
มันน่าเกลียดตัวบางทีตัวแบบว่ามันไม่ได้นี่มันน่าเกลียดเกิน